ต่อไปเป็นการแข่งขันว่ายน้ำฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตรชาย รุ่นเจ็ดขวบครับคุณวิทย์อยู่ลู่ที่สี่นะครับ อยู่ช่องว่ายที่สี่นะครับผม
นักกีฬารายการที่ศูนย์ศูนย์สามนะคะผีเสื้อที่สิบห้าเมตร
ขึ้นบล็อกสตาร์ทแล้วครับผม
ทีมที่หนึ่งสองและสามรายงานตัวนะคะ
ออกตัวมานะครับ คุณออกตัวมานะครับผม เอาสับเละสับเละ
รายการที่สอง ฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรหญิง
นะครับคุณ
รายการที่สองฟรีสไตล์ห้าสิบ
คุณกำลังอยู่ลูกที่สี่ครับคุณ คุณอยู่ลูกที่สี่ครับ กลับตัวนะครับ กลับตัวมาแล้วครับคุณกลับตัวมาแล้ว คุณกลับตัวมาแล้วห้าสิบเมตรครับ
ลูกที่สองครับ ลูกที่สอง
บน บน
ผีเสื้อที่สิบห้าเมตรนะคะทีมที่หนึ่งสองสามและสี่นะคะรายงานตัวค่ะ
คุณกลับตัวมาครับ
นักกีฬารายการที่ศูนย์ศูนย์สามผีเสื้อที่สิบห้าเมตรทีมที่หนึ่ง
โอ้ครับ
สองสามและสี่นะคะรายงานตัวค่ะ
ลูกที่สองนะครับธนภัทรใช่ไหม ธนภัทรลูกที่สามนัทนิชาใช่ไหมครับ
ได้
นัทนิชาใช่ไหมลูกยกมือครับนัทนิชาใช่ไหม ที่ที่ให้สองครับ ลูกที่สองธนภัทรใช่ไหมครับ